ครับก็สวัสดีครับทุกท่าน ในที่สุด <laughs> ก็ได้กลับมา record วิดีโออีกสักทีหนึ่งนะครับ หลังจากหายไปนานพอสมควรนะครับ ก็ติดภารกิจหลายอย่างเนาะวันนี้ก็เอาจริงแล้วเตรียมไว้นานแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่สอนเมื่อ น่าจะหลายอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ในส่วนของการ ทำงาน Presentation นะครับด้วย AI นะครับ พอดีปัจจุบันเนี้ยมันก็จะมี AI ต่างๆเนี่ยที่ช่วยให้เราสร้างงาน Presentation ได้ง่ายๆแทนที่เราจะต้องมานั่งแบบ ดีไซน์เองจัดวางสีเองหาไอคอนเองเนี้ยปัจจุบันก็จะมี AI ที่มันจะช่วย สร้างหรือว่าจัดข้อมูลให้เราใส่ไอคอนให้เราเลย แล้วก็หนักกว่านั้นก็มีอีกนะครับ คือเรามีแค่หัวข้อ ขอให้เรามีแค่หัวข้อปุ๊บเราบอกเขาว่าเราอยากทำหัวข้ออะไรเงี้ยเขาจะหาเนื้อหามาให้เราด้วย แล้วก็หาภาพมาให้เราด้วย ก็คือเป็น generate นะครับ เป็น generate ภาพที่มีเฉพาะของเรานะครับ ก็จะไม่ได้ไปเป็นลิขสิทธิ์ของคนอื่น ก็จะมีอยู่หลาย ๆ ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าผมจะแนะนำตัวไหนบ้างนะครับ บางตัวก็อาจจะ เคยแนะนำไปแล้วก็อาจจะมีอ้างอิงไปนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างตัวแรกนะครับ AI ตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็น AI ที่อยู่ใน Office 365 แล้วกัน ซึ่งปัจจุบันมันเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะ ก็จะเป็น Microsoft 365 นะครับ นะอันนี้จะเป็น AI ที่อยู่ใน PowerPoint นะทุกท่านจะเป็นเวอร์ชันออนไลน์ก็ได้ หรือว่าของใครเป็น Office 365เนาะ Microsoft 365 Desktop ก็ได้ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ อยู่ข้างๆตัวนี้ ชื่อว่า Idea Design หรือว่าตัวช่วยออกแบบ นะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ข้างๆ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูแล้วกัน ก็อันนี้คือเราต้องมีเนื้อหาก่อนนะ เราก็ทำ PowerPoint ปกตินี่แหละนะครับก็ใส่เนื้อหาลงไปแต่ยังไม่ต้องดีไซน์อะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดฟังก์ชันเนี่ยครับ Idea Design เนี่ย นะเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะคิดมาให้ครับว่าจากเนื้อหาตัวนี้สามารถที่จะออกแบบเป็นอะไรได้บ้าง แล้วเขาก็จะหาไอคอนให้หารูปให้เราเรียบร้อยเลยนะ โดยที่เราแบบไม่ต้องหาเองคือไม่ต้องจัดวางเองเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนิดหนึ่งประมาณ ก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์อยู่นะครับ อันนี้คลิปนี้แค่10นาทีเองนะครับ ไปดูได้ ก็คือฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็น PowerPoint ที่ทำงานปกติ ไม่มีเนื้อหาอะไร แล้วก็ผมก็จะโยน PowerPoint ตัวนี้เข้าไปใน Office 365 หรือของท่านใดที่เป็นMicrosoft หรือว่า Office 365 ที่เป็น Desktop อยู่แล้วก็ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องโยนเข้าออนไลน์ นะก็แค่ไปเปิดฟังก์ชัน Idea Design นะครับ อันนี้แต่ถ้าใครยังไม่มีหรือยังไม่ได้อัปเดตเป็น Office 365 นะ ก็ไปดูคลิปนี้ได้ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ละกันเนาะเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ ก็ไปดูได้เนี่ยครับ หลักๆก็คือเราโยนเข้าไป เราโยนตรงนี้เนื้อหาเข้าไปใน Office 365ปุ๊บ แล้วเราก็ไปกด Idea Design ปุ๊บ เนี่ยเขาก็จะคิดเป็นเนื้อหาคือหารูปหาไอคอนอะไรให้เราได้เลย นะครับอ่ะผมมีตัวอย่างให้ดูแล้วกัน นะครับ อันนี้ผมโยนเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะ อันนี้คือผมโยนเข้ามาในตัว Office 365 แล้วนะครับ โยนเข้ามาแล้วนะใน 365 เป็น PowerPoint โยนเข้ามาเรียบร้อย ผมก็ไปที่ป้าย Home นะครับ หรือว่าหน้าแรกแล้วก็ไปเปิดปุ่มนี้ครับ นะ Idea Design นะไปเปิดปุ่มนี้ นะเป็นรูปฟ้าผ่าเนี่ยนะครับ นะ อันนี้คือเนื้อหาใส่ title แล้วก็ใส่เขาเรียกว่าใส่ content เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับพอผมเปิด Idea Design ปุ๊บ เขาก็มีมาให้เลยครับเป็น AI นะครับ ก็มีมาให้เราเลือกเลยว่าจากตรงนี้เราจะสามารถดีไซน์มายังไงได้บ้าง ดีไซน์ไงได้บ้างแค่นี้เองจบเลยนะครับหาไอคอนหาอะไรให้เราเรียบร้อยตามคำที่ปรากฏนะครับอย่างเงี้ย นะก็ people first mindset อะไรพวกนี้เขาก็จะหาให้ นะครับคือเขาจะหาภาพหาอะไรให้เราเรียบร้อยนะครับ มีเป็นแบบไดอะแกรมก็ได้นะครับนะเป็นหน้าของเป็นแผนภาพแบบนี้ก็ได้เนี่ย เยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยง่ายๆเลยเราชอบใจไหนเราก็เลือกเอาถ้าไม่ถูกใจเราก็กด refresh หาได้ใหม่ ผมชอบแบบนี้ผมก็เอาแบบนี้ก็จบเลยครับนี่คือง่ายๆเลยก็เป็น AI ที่อยู่ใน Office 365 นะครับชื่อว่า Idea Design นะครับหรือว่าตัวช่วยออกแบบนะครับ ก็ท่านใดดูต้องการดูเต็มๆขั้นตอนการทำงานแบบเต็มๆก็ไปดูในคลิปนะครับก่อนหน้านี้แล้วกันที่ผมเคยทำไว้อันนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้นะครับโอเคถัดมานะครับ อันที่สองครับ อันที่สองตัวเนี้ย มันก็จะเป็นตัวที่ทำเนื้อหาให้เราด้วยนะครับ อาจจะอ่านว่า Tome App หรือ Tome App ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะออนไลน์นะครับออนไลน์ก็คือเข้าผ่านเบราว์เซอร์แล้วก็ ล็อกอินด้วย Gmail ก็ได้ นะครับเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราไปใส่หัวข้อครับ พอใส่หัวข้อปุ๊บเขาก็จะขึ้นเนื้อหามาให้ว่าหัวข้อนี้มีเนื้อหาอะไรบ้างแล้วพอเรากด generate แล้วกันปุ๊บเขาก็จะสร้างเนื้อหาให้เราเลยนะครับก็จะออกเลยนะครับเนี่ยก็จะออกเป็นสไลด์สไลด์เลยมีภาพประกอบเรียบร้อย นะครับด้านข้างตัวนี้ก็คือนี่คือเขาทำให้เราเลยนะ แต่ว่าเว็บแล้วก็เนี่ย generate รูปให้ด้วยนะครับ รูปพวกนี้คือเขา generate มาให้นะก็คือเอาข้อความเนี่ยไปสร้างเป็นรูปให้เราเป็นรูปเฉพาะของเราเองเลยนะครับ generate รูปให้ด้วย โอเคเดี๋ยวดูขั้นตอนเลยดีกว่าเนาะ นะมาลองดูขั้นตอนการทำนะครับอันนี้ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับล็อกอินด้วย Gmail ธรรมดาก็ได้ครับ ล็อกอินด้วย Gmail ธรรมดาแล้วก็กด create ไปเลยก็ได้ ปึ้ง เดี๋ยวผมจะเอาเป็นหัวข้อ AI ในงานออกแบบแล้วกันนะครับ AI ในการสร้างงานนำเสนอแล้วกัน นะเราก็เลือกไปนะครับเนี่ยเราก็เลือกว่า create presentation about ตรงนี้นะครับ มันทำได้หลายอย่างนะจะทำ document ก็ได้ทำเพจก็ได้นะครับหรือว่าจะ generate รูปธรรมดาก็ได้แต่ถ้าของเราเป็นต้องการเป็น presentation เราก็เลือกก่อนนะครับ create presentation about ก็เลือกไป เสร็จแล้วเราก็ใส่หัวข้อเลยครับ นะครับ คราวนี้พอเราใส่ข้อเสร็จพอเรากด create ปุ๊บ เขาจะขึ้นมาให้เราก่อนว่าจะมีทั้งหมดกี่หัวข้อ แล้วเราก็คือเราใช้ next 3นะครับ ก็คือ next ไปเรื่อยๆเลยครับ นะเราก็สามารถกด next กด next กด next ไปเรื่อยเลย เขาก็จะสร้าง หน้าแต่ทีละหน้านะเขาจะทำทีละหน้าทีละหน้าทีละหน้าให้เรา นะครับอ่ะแต่ตอนนี้ผมมันเครดิตผมหมดเนาะเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูตัวอย่างที่ผมทำไว้แล้วแล้วกันนะครับ แต่ว่าขั้นตอนเป็นอย่างนี้เลยง่าย ๆ ก็คือพอใส่หัวข้อเสร็จปุ๊บเราก็กด create outline แล้วเราก็ดูว่าหัวข้อตรงไหมหรือหัวข้อเราชอบใจหัวข้อนี้ไหมแล้วเราก็กด next ไปเรื่อยๆเขาก็จะหาเนื้อหามาให้แล้วก็สร้างรูปภาพให้เรานะครับ ผมไม่ให้ดูตัวที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ตัวนี้ครับ AI ในธุรกิจท่องเที่ยว อันนี้ผมก็ใส่หัวข้อไปนะ การนำ AI มาใช้ในธุรกิจท่องเที่ยว แล้วผมก็กด next ไปเรื่อยปุ๊บ มันก็จะสร้างเป็นหัวข้อที่ 1 มาให้ AI ในการวางแผน พวกนี้เกิดจาก AI ทั้งหมดเลยครับ รูปอย่างเงี้ยมาหมดเลย แล้วก็มีหัวข้อ AI ในการจัดการโรงแรมสหกรณ์ท่องเที่ยว อันนี้คือ generate มาให้เราเลยนะครับ ก็จะเป็นการ generate มาให้นะ AI ในการตรวจสอบความปลอดภัย พวกนี้มาหมดแล้วก็บางอันก็จะไม่ได้เป็นภาษาไทยก็จะเป็นข้อความภาษาอังกฤษมาแล้วก็แปลเอา AI ใช้ในการตลาดพัฒนาลูกค้าพวกนี้ generate รูปมาให้เราหมดเลย เราก็สามารถจะเพิ่มรูปเองก็ได้นะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็สามารถ add text นะ add media เพิ่มเติมไอตัว media เนี่ยเราก็จะอัปโหลดหรือจะ generate ก็ได้นะครับ ก็คือมี AI ซ้อน AI อีกทีหนึ่ง จะเป็นการ generate ด้วยคำสั่งด้วยข้อความเป็น prompt AI ก็ได้ ได้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของเจ้าตัว Tome App นะครับ Tome App ก็จะเป็นแอปที่ใช้ในการสร้างนะ AI โดยสร้าง Presentation ด้วย AI ที่ใส่หัวข้อเข้าไปแล้วเขาก็จะคิดหัวข้อมาให้ แล้วเขาก็จะหาเนื้อหาแล้วก็ generate ภาพมาให้นะครับ อันถัดไปครับอันนี้นะอันนี้ก็นิยมมากแล้วก็ง่าย อันนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้ก็คือ มันจะ สร้างโดย คิดใส่หัวข้อใหญ่ปุ๊บแล้วก็เขาจะหาหัวข้อย่อยให้นะครับแล้วก็สร้างให้เราเลย โดยเราไม่ต้องกด next ไปเรื่อยๆ มันจะมาทีเดียวเลยนะครับ ก็คือ Gamma App นะครับ Gamma Gamma.app นะครับ Gamma App ก็ล็อกอินด้วย Gmail เช่นเดียวกันนะครับแล้วเขาก็จะออกมาให้เราเลย แล้วก็มันจะเป็นสไตล์อินโฟกราฟิกนิดนึงก็จะมีพวกการจัดวางแบบไทม์ไลน์นะการจัดวางแบบเป็นช่องๆอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถ generate AI ซ้อนเพิ่มเติมได้อีกในนี้นะครับ โอเค ก็มาดูตัวอย่างกันแล้วกัน อ่ะ Gamma App อันนี้ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะ ผมล็อกอินด้วย Gmail เรียบร้อยนะครับ ก็เข้ามาหน้านี้ก็กดไปเลยนะครับ create a new AI อ่ะผมก็กดไปนะครับ โอเค ก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะเป็นวางข้อความหรือเราจะ generate นะจากในส่วนของ prompt ออนไลน์เลยนะครับ แล้วก็เลือกเลยว่าเราจะ generate จากในส่วนของ คำสั่งเดียวเลยนะครับ เราก็เลือกไป เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเราก็ generate อะไรก็ presentation นะเราก็เลือก presentation ปุ๊บนี่ฮะก็จะขึ้นมาให้แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับว่าเราจะสร้าง presentation เรื่องอะไร นะครับผมจะเอาเรื่องนี้แล้วกันนะ AI นะครับ AI ในการนำเสนอ นะได้ทั้งหมดถึง100 ข้อความนะครับเป็นพร้อมแล้วเนาะ โอเค AI ในการสร้างงานนำเสนอผมก็กดส่งไปเลย นะครับเขาก็จะเหมือนอันนี้ก็จะเหมือนอารมณ์เหมือนแชทนิดๆนะครับเนี่ยเขาจะขึ้นมาให้เรียบร้อยว่าหัวข้อตามนี้คุณโอเคไหมถ้าไม่โอเคก็ try again อีกรอบหนึ่ง การนำเสนอและ source code การทดสอบอะไรแบบนี้เขาจะขึ้นหัวข้อมาให้ คราวนี้เราก็กดนะครับกดในส่วนของ continue เลยอันนี้จะเป็น40เครดิตนะครับ ก็เบื้องต้นเขาจะมีให้เราผมจำไม่ได้ละ3 400 300หรือ500นะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือเยอะนะครับ ก็กดไปเลยนะ continue นี้ก็40เครดิต นะครับ แล้วเขาจะให้เลือกอันนี้ข้อดีของตัว Gamma ก็คือจะมี template นะครับเราก็มาเลือก template นิดนึง นะว่าเราต้องการแบบไหนนะครับผมเลือก template เอาสี สะอาดสะอาดหน่อยแล้วกันเนาะสีขาวแล้วกันนะ เป็นฟ้าแล้วกันขาวฟ้าแล้วก็ continue ไป รอสักครู่นะครับอันนี้กำลังทำให้เราแล้วนะครับ ถ้าจะต่างกับ TOME App ก็คือเราต้องกด next ดูทีเดียวอันนี้คือเรากดแค่ไม่กี่ทีที่เหลือมันทำเองหมดเลยนะครับ ใส่เนื้อหาเรียบร้อย จบอย่างเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแค่นี้เลยนะครับนี่ครับ หน้าแรกเนี่ยเอาชื่อ user ของเราใส่ให้ด้วยนะสามารถที่จะเพิ่มใหม่อะไรต่างๆได้ด้วยนะครับมีรูปประกอบมาให้อันนี้มีหัวข้อจัดวางเป็นเชิงอินโฟกราฟิกนิดนึงนะครับเป็นแบบไทม์ไลน์หัวข้อให้หรือว่าจะเรียงเป็นแนวนอน นะครับขึ้นหัวข้อให้เรียบร้อย นะอันนี้ภาพประกอบอาจจะน้อยนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องของท่องเที่ยวเรื่องของอะไรเงี้ยภาพประกอบอาจจะมีเยอะเยอะมากกว่านี้แต่ว่าในส่วนของตัว Gamma App เนี่ยอาจจะเน้นที่การจัดวางนะครับเวลาเราจะนำเสนอก็แค่กด Present ตรงนี้นะครับได้เลย นะกด Present แล้วก็ Full Screen ในมุมมองของตัวออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็สามารถกดเดินหน้าย้อนถอยหลังได้เหมือน PowerPoint วันนี้ก็นำเสนอได้เลยแต่อาจจะไม่ได้มีแอนิเมชันอะไรนะ แต่ปรับแต่งแก้ไขนะครับก็ด้านข้างนะครับ พาดออกจากออนไลน์อันนี้นะครับก็สามารถ edit ได้นะครับเนี่ย เลือกพิมพ์ได้ว่าเราจะ make หรือจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยแก้ไขได้แก้ไขผ่านตัว AI ได้นะคือสามารถพูดคุยได้อีกนะว่าอาจจะเช่นอย่าง change อาจจะบอกว่าให้ change picture อะไรเงี้ยครับ คือมันก็จะมี AI ซ้อน AI เข้ามาอีกนะครับ สมมุติเราบอกว่าให้แก้ไขนิดนึง change picture นะครับ ปึ๊บเนี่ยครับเขาก็จะมี แก้ไขให้เราเลือกนะครับ Original กับ เปลี่ยนภาพใหม่เลย <laughs> รู้สึกจะเป็นภาพเดิมเนาะหรือเราก็กด edit ตรงนี้เลยก็ได้ครับ แก้ไขที่ภาพโดยตรงเลยก็ได้ นะอันนี้ก็ลองเล่นดูนะครับไม่ยากเนาะสำหรับ Gamma เพราะว่ามันเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย ผมย้อนกลับไปให้ดูงานที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ อันนี้กดรูปบ้านกลับไป ผมก็มี AI ถ้าเราสมมุติว่าผมทำตอนนั้นเป็นภูเก็ตนะครับเนี่ยให้หัวข้อว่าจะเป็นจัดทริปท่องเที่ยวนะภูเก็ตปุ๊บเขาก็จะหาข้อมูลนะครับ ในภูเก็ตมาให้ นะเป็นภาพนะครับหาภาพมาให้นะครับป่าตองอันนี้คือ AI หาหมดเลยนะ หาภาพวัดหาวิธีการเดินทางยังไงการบริหารเงิน อันนี้ผมก็ใส่เป็นหัวข้อว่า ทริปท่องเที่ยวนะต้องการแบบเป็นท่องเที่ยวนะภูเก็ตเขาก็ออกมาเป็นภาพเป็นอะไรพวกนี้ให้ นะครับ อันนี้คือ Gamma นะครับ Gamma นะครับ โอเค ไปดูอันถัดไปนะครับ อันถัดไปนะครับจะเป็น presentation.ai นะครับpresentation.ai นี่ก็ล็อกอินด้วย Gmail เช่นเดียวกันนะครับ เข้ามาก็จะมีให้เรามาใส่หัวข้อนิดหนึ่ง อันนี้จะอารมณ์เหมือนอะ ใกล้เคียงกับ PowerPoint ที่สุดละไอ้ก่อนหน้านี้ 2 อันนี้อาจจะไม่ได้ใกล้เคียงกับ PowerPoint คือมันเหมือนกับว่าเป็นสำเร็จในตัวมันเอง แต่ตรงนี้นะครับ presentation.ai เนี่ยพอทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้ คืออารมณ์เหมือน PowerPoint นะครับ ก็จะมีสไลด์ด้านข้างอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถคลิกแล้วก็แก้ไขได้ อารมณ์เหมือนหน้าตาเหมือน PowerPoint มีการจัดวางมีรูปแบบ template คล้ายๆกับ PowerPoint ดังนั้นใครที่ใช้ PowerPoint คล่องๆอยู่แล้วก็อาจจะเอาตัวนี้ช่วยในการคิดเนื้อหามาให้ แล้วเราก็มาแก้ไขทีหนึ่งหรือเราจะเซฟออกมาก็ได้นะครับนะถ้าเราสมัครถูกต้องเนี่ยเราสามารถเซฟออกมาเป็น PowerPoint ได้ แล้วก็มาแก้ไขต่อได้ นะครับ อันนี้ก็คือ presentation.ai นะครับก็มาดูนะครับ presentation.ai ลองให้ดูนิดนึง โอเค ก็ลองสร้างดูแล้วกันนะครับ idea to dash ก็เลือกก็ใส่หัวข้อไปนะครับปึ้ง วางหัวข้อก่อน AI ในการสร้างงานนำเสนออันนี้เอาแค่ 5 สไลด์ก็พอนะ 10 สไลด์เยอะไปมันมีให้เลือกนะครับ แต่ถ้ามากกว่านี้ก็ได้ 25 สไลด์ แต่ว่านี้ก็ต้องสมัครเนาะเสียตังค์เนาะนี้เรา 5 สไลด์ก็พอนะกด submit ไป นะครับหัวข้อขึ้นเรียบร้อยใส่ company ใส่อะไรไหมใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็ generate ไปเลย นะครับอันนี้เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยนะอ๋อมันจะเน้นมันจะแปลเป็น ในส่วนของ presentation.ai เนี่ยเขาจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีทั้งไทยอังกฤษปนกัน ก็คือได้ทั้งที่เป็นภาษาไทยนะได้ทั้งที่เป็นตัว ภาษาอังกฤษบางอันที่ภาษาไทยไม่ได้ก็จะออกมาเป็นภาษาอังกฤษในส่วนของ Tome กับตัว Gamma นะครับ แต่ถ้าเป็น presentation.ai เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็ continue นะครับหัวข้อในเนื้อหา อันนี้เราก็ค่อยเซฟมาเป็น PowerPoint แล้วก็มา translate อะไรอีกทีหนึ่งก็ได้ นะมาแปลอีกทีหนึ่งก็ได้ แต่อันนี้ก็จะเหมือนกับ Gamma นะก็คือทำปุ๊บก็คือเสร็จเลยนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย ออกมาเป็น present มีเนื้อหามาให้เรียบร้อย โอเค ปิดนิดนึงแล้วกัน นี้ได้3นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่า อาจจะต้องถ้าต้องการมากกว่านี้ต้อง สมัครเพิ่มนะครับ ต้องอัปเกรดนะครับ อันนี้ได้มา3สไลด์เบื้องต้น ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้ย้อนกลับให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ตัวที่ทำก่อนหน้านี้ นะครับ ย้อนกลับให้ดู มีกดย้อนกลับยากนิดนึง นะครับอันนี้จะออกมาเป็นสไตล์นี้นะครับ นะ ก็สามารถเนี่ยอัปเกรดสามารถจะออเดอร์นะครับ เป็นPowerPoint ได้นะครับ Export ออกไปเป็น PowerPoint แล้วก็ไปแก้ไขต่อได้ นะครับ อันนี้เนาะอันนี้เสียตังค์นิดนึงนะครับนี่ก็ AI ทำให้หมดเลยนะครับเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้จัดวางมีก็ออกจะเป็นอารมณ์เหมือน PowerPoint อย่างที่บอกนะครับ มีการ จัดวางเหมือนเป็นเชิงอินโฟกราฟิกนิดนึงนะมีการจัดวาง Layout อารมณ์เหมือน PowerPoint โอเค อันนี้ตัวที่ 4 นะครับนะ presentation.ai นะครับ ตัวที่ 4 นะ ถัดมานะครับ ตัวถัดมาจะเป็น นะตัวถัดมาจะเป็น AI ที่อยู่ใน Canva แล้วกัน คือตัว Canva เองก็อาจจะมี template สำหรับ Presentation เนาะ แต่ถ้าเป็น AI สำหรับงาน Presentation ของ Canva เนี่ย มันก็จะมีทั้ง ที่เป็นสำเร็จแล้วตอนนี้ก็มีแต่ว่านั้นต้องเสียตังค์ แต่ว่าตัวที่เราไม่เสียตังค์ก็คือจะอยู่ใน ซ้อนเป็น AI ที่ซ้อนอยู่ในตัว Canva ในฟังก์ชันของ Canva อีกทีหนึ่ง โดยใน Canva เนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากการเลือก template ก่อน นะครับ อันนี้คือไม่เสียตังค์แน่นอนก็เราก็เลือก template ก่อนนะว่าเราจะใช้ template Presentation อะไร จากนั้นเนี่ยเราค่อยไปเปลี่ยนพวกข้อความเปลี่ยนรูปนะครับใช้ AI ช่วยในการ generate รูปขึ้นมา มันจะมีฟังก์ชันMagic Media ที่อยู่ในตัว Canva นะครับที่สามารถสร้าง AI ได้ อันนี้ผมก็ทำคลิปวิดีโอไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเดี๋ยวไปดูผมสาธิตก่อนก็ได้ นะครับผมก็เข้า Canva นะล็อกอินด้วย Gmail อะไรปกตินะครับ นะก็ล็อกอินด้วย Gmail อะไรปกตินะครับ เราก็ไปที่ Presentation แล้วกันเนาะ นะแล้วก็เลือก Presentation อันนี้เราก็ปกติเลยนะครับ ใน Canva เราก็เด่นในเรื่องของ Template เราก็เลือก Template ก่อนว่าเราจะใช้ Template Presentation อันไหนก็จิ้มเลือกไปเลย ปึ๊บอันนี้ก็ได้ได้สไลด์นี้มา ต่อไปก็เพิ่มหน้าอะไรพวกนี้ปกตินะครับ ก็เพิ่มหน้าเพิ่มหน้าเพิ่มอะไรก็ว่าไป สมมุติ อันนี้มีลายน้ำอาจจะเสียตังค์นิดนึงโอเค อันนี้น่าจะเสียตังค์นะ แต่ว่ามาดูถ้าเราเปลี่ยนหรือว่าเราไม่เอาหรือเราจะเพิ่มภาพใหม่แล้วกัน นะครับอ่ะคราวนี้เราก็จะมาที่ แอปนะครับ เราจะหาภาพมาใส่ตรงนี้ เป็นภาพที่เป็น AI นะครับ เราก็มาที่แอป แล้วเราก็ไป search หาว่า Magic Media นะ Magic Media นะครับ Magic Media เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็น AI ที่ในการสร้างภาพ อ่ะ อันนี้ไม่เสียตังค์ เป็นการสร้างภาพด้วยการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ดูตัวอย่างก็ได้นะครับ อันนี้ Minimal Illustrator House and Tree นะ สร้างบ้านและ ต้นไม้นะแต่เราก็พิมพ์ไปแล้วกันนะครับ เราก็พิมพ์สมมุติว่าผมต้องการสร้างเจ็ตคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องการภาพเป็น คอนเซปต์ นะครับ คอมพิวเตอร์ for 2050 นะครับคอมพิวเตอร์อนาคตแล้วกันนะ ลองดู ลอง generate ดู ครับอันนี้ผมมีคลิปทำไว้แล้วอันหนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้เช่นเดียวกัน ก็ไปดูแบบละเอียดได้อีกทีหนึ่ง แต่นี้เห็นว่าสำหรับ AI นะครับ บางอันก็อาจจะเป็น AI ที่ซ้อนอยู่ในโปรแกรม อย่างอันนี้ก็เป็น AI ที่เป็น Magic Media ที่อยู่ใน Canva ซึ่งจริงแล้วก็มีอีกหลายตัวนะครับ อีกหลายตัว นะ ก็จะได้เป็นคอมพิวเตอร์ปี 2050 ขึ้นมา อันไหนดีเจ๋งดี อันนี้แล้วกันแปลกๆดีก็จิ้มมา แค่นี้นะครับ ก็ได้คอมพิวเตอร์ปี 2050 หน้าตาก็อาจจะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับ5ตัวนี้นะครับแนะนำ5ตัวนี้ก็จะมี ในส่วนของ AI ที่อยู่ใน ถ้าแยกถ้าเรียงใหม่แล้วกันเนาะ AI ที่อยู่ในโปรแกรมอีกทีหนึ่ง นะก็อาจจะเป็น AI ที่อยู่ในส่วนของ PowerPoint 2 PowerPoint 365 นะครับ หรือว่า PowerPoint 2023 นะครับ ก็จะมี AI ที่ชื่อว่า Idea Design นะครับ Idea Design ก็มีข้อความอยู่แล้วก็เราก็เลือกให้โปรแกรมมันเปลี่ยนให้เราเลย นะครับ หรือ AI ที่อยู่ใน Canva Canva เราก็เลือก Template ก่อน แล้วเราก็ไปใช้ AI ที่ชื่อว่า Magic Media นะในการสร้างแต่งรูปในการหารูปภาพ generate รูปต่างๆ มาใส่ในงานนำเสนอของเรา อันนี้ก็คืออาจจะเป็น AI ที่อยู่ในตัวโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น AI ที่ สำหรับสร้าง Presentation โดยตรงเลยก็จะมี Tome นะครับ Tome นี้ใส่หัวข้อลงไปแล้วก็ค่อยๆ next ไปเรื่อยๆ ทีละ หัวข้อคือใส่หัวข้อใหญ่ แล้วมันก็จะคิดหัวข้อย่อยมาให้ แล้วเราก็ค่อย next ไปว่าหัวข้อย่อยโอเค เอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะไปเรื่อยๆนะครับ Tome นะครับ Tome App Tome App นี่คือใส่หัวข้อปุ๊บ มันจะขึ้นหัวข้อมาให้แล้วกดทีเดียวเลย แล้วเขาก็จะ generate เนื้อหามาให้นะ เน้นก็คือเน้นเป็นแบบข้อความอะไรต่างมาให้นะครับ แต่ก็จะมีรูปภาพประกอบมีอะไรต่างมาให้เราด้วย อันนี้คือ Tome Gamma โทษที Gamma dot app นะครับอ่ะกดผิดอีกแล้วเหรอ นะครับ อันนี้ก็ gamma dot app ใส่แค่หัวข้อ แล้วก็จะ generate เป็นสไลด์สไลด์มาให้ อีกอันหนึ่งก็คือ presentation นะ presentation.ai ก็เหมือนกันนะ presentation.ai ก็คือใส่หัวข้อเหมือนกัน แล้วเขาก็จะสร้างสไลด์มาให้ อันนี้จะคล้ายๆกับ PowerPoint แล้วก็แต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าภาษาไทยทุกท่านต้องมาแปลเอาเองเนาะต้องมา translate เพิ่มเติมเอาเอง นะครับ ก็จะมีแต่ละอันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แล้วก็อาจจะต้องรู้จักความสามารถของแต่ละอันนิดนึงแล้วก็ไปลองเล่นดูว่า เราอาจจะเอาอันนึงแล้วก็ทำเป็นต้นแบบมาทำเป็นแบบเหมือนเบื้องต้นมาปุ๊บแล้วเราก็มาแก้เป็นของเราเองเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเริ่มจากศูนย์คือ ให้มองอย่างนี้ว่า AI อ่ะมันเป็นตัวช่วยนะครับ ดังนั้นถ้าคุณทำงานอะไรแล้วคุณรู้ว่ามันมี AI เนี่ยมาช่วยในการทำงาน เราไม่ต้องทำงานเริ่มจากศูนย์เสมอไปเนี่ย เราก็สามารถเอา AI มาช่วยให้เราสามารถสตาร์ทงานจาก 50% 60% 70%ได้ งานเราก็จะเร็วขึ้น นะครับ ก็อันนี้ก็ท่านก็ต้องไปลองเลือกดูนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะ ก็ลองเล่นดูนะครับ ชอบกดไลค์นะ ใช่กดแชร์ ถ้าถูกใจก็กด Subscribe ไว้ แล้วก็เจอกันใน หัวข้อถัดๆไปในเรื่องถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ